ทำไมน้องกุ้งมีเหรอข้างในนู้น
สวัสดีครับ
15 ธันวาคมพบกับวง
ครับวันนี้เราก็มาเที่ยวงานกองทัพเรือนะครับ ที่สวนกรมหลวงชุมพรหนองตะเคียน อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ งานนี้จัดถึงวันที่ 13 ถึง 21 ธันวาคมปี 2565 นะครับ ก็จะมี ศิลปินนะครับ มาเที่ยวมากมายแล้วก็มีบรรยากาศงานวัดที่น่าเที่ยวมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ
ฟรีตลอดงานอย่าลืมบอกกันต่อไปด้วย วันที่ 13 ถึง
ข้างในงานนะครับก็ดูคึกคักมากเลยนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะ เข้าสู่ตรงด้านหน้าประตูนะครับ มาแล้วนะครับเข้าด้านหน้าประตูแล้ว ของขายนะครับก็มีพบปะมากมายนะครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับ เต็นท์ซุ้มนะครับก็จะมีของขายเยอะครับผม ของขายน่าทานน่ากินมากเลยนะครับ ที่ หนองตะเคียน อันนี้กล้วยปิ้ง ร้านซูชิ ครับ สวนส้ม โอ้โห นี่ครับเป็นโซนขนมจีนนะครับร้านนี้ มีแต่ของกิน โอ้ของกินเต็มไปหมดเลย ถ้ามากลางคืนน่าจะคนเยอะคือคืนมากกว่านี้อีกนะครับ โอ้โหแมลงทอด สดสะอาดตักละ20 3ตัก50ใครชอบแมลงทอดก็ ลุยเลย ร้านลูกชิ้น นะครับนี้จะเป็นร้าน20นะครับร้าน20ไปเรื่อยๆครับราคา โอ้อันนี้เป็นอบโอ่งครับผมข้าวหมก ไก่ ข้าวหมกไก่นะครับ
เนี่ยตุ่น
ตัวนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร โอ้นี่เครื่องพ่น ขนมพ่นควันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ร้านไมโลนะครับ ย้อนวัยไมโลโรงเรียนนะครับ ก็จะขายแก้วเซ็ตละ29 39 59นะครับ มีเด็กคนนี้อยากจะกินอ่ะเรียบร้อยแล้ว
9 บาทนะ
ทำคุยก่อน อ่ะดูก่อนเร็ว สดชื่นเปล่า โอ้ยอย่าเพิ่งเดินดิ คนเยอะ ถือดีๆนะเดี๋ยวหกนะเลน เสร็จแล้วเราไปกันต่อเลยนะครับ นี่แค่ช่วงบรรยากาศประมาณ 4:30 นะครับ คนก็ มากันเริ่ม คึกคืนนะครับ มากันเยอะนะครับมีตู้เกมด้วยเล่นกันแล้ว อู้ตุ๊กตาตัวใหญ่ ห่วงแล้วหนึ่งตัว ยากไหมอ่ะ เป็นการโยนเข้าห่วงไม้ โอเคมีอะไรอีกครับผม ปลากระป๋อง แล้วก็ นี่อันนี้ผมชอบมากเลย น้ำส้ม <laughs> น้องคนนี้กำลังยิงโดนไหม ไม่ล้ม นี้ก็จะเป็นโซนระบายสี ระบายสีครับ Nong Tham ระบายเป็นยัง เป็นแล้วเหรอ <laughs> ใครสอนให้ระบายตอนไหนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่นกิจกรรมนะครับ เดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห สวยมากเลยนะเนี่ย ชิงช้าสวรรค์ โอ้ตรงนี้มีปลาด้วยครับ มีปลาด้วย Nong Tham เป็นเกมตักปลานะครับตรงนี้ 20 บาท แล้วก็มีกระต่ายนะครับ ป้อนอาหารกระต่าย Nong Tham ป้อนอาหารกระต่ายดีกว่า
ไม่ไปจับมันลูก
สวัสดีครับอ่ะขอบ้างขอบ้าง ขอบ้างกระต่ายสีขาวโอ้ อันนี้มาให้ตรงนี้ดีกว่า นี่น้องกระต่าย กระต่ายกำลังกินเลย กระต่ายชอบกินแครอทไหม Nong Tham
ใส่แมสก่อนลูกใส่แมสก่อน
ไป แต่ชอบกินแครอทไหมครับ เอาไปเร็วไปเร็วเร็วให้เลย เก่งมากเอ้ยอย่าเทหมดโอ้โห
ให้มันทีละชิ้นลูกให้มันทีละชิ้น
คือได้กินกันทุกตัวเลยใช่ไหมได้ไม่ได้ป้อนเลยใช่ไหม Nong Tham
ทำนั่งเก้าอี้เดี๋ยวแม่
มันก็ <laughs> กินที่ตัวมัน เออนั่นแหละ มิติใหม่ของการให้อาหารเฮ้ยไม่ต้องให้แก้วด้วย
มาแม่มากิน
ให้แก้วไปทำไม อ๋อกินที่ตัวเลยตัวเนี้ยทำดินี่ทำเอานี่อ่ะ เอาใหม่ เนี่ย บ้าม นี่ข้างล่างมีอีก ข้างล่างตก
พอแล้วเนาะ โอ้ได้ซื้อมานะ
ไป อันนี้คือ ร้านขายของเล่นนะครับ ของเล่นถูกมากเลย99 บาท โอ้โหร้านนี้คนเยอะเลยครับเนี่ยยิง ลูกโป่งกันโอ้ทำจัดลูกโป่งไหมลูก จัดลูกโป่งสวรรค์ จับลูกโป่ง20 บาทนะครับ2 ลูก2 ลูก20 บาท มาเลยดีกว่า
เอาหนูลูกนะ
โอเค2 ลูก20 บาทนะครับต้องทำตามแม่เลย รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวแม่อุ้มมาแม่อุ้มแม่อุ้มไป อุ้มต้องทำหน่อย ก็20 บาทเราจะได้2 ลูกนะครับ ได้1 ลูกแล้ว อีก1 ลูก <laughs> มันไม่มาถึงที่มือ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งทำ อีกลูกหนึ่ง ให้แม่หยิบให้ แม่ก็ไม่มา <laughs> โอเค ไป เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราได้อะไรกันบ้าง
อันนี้315
มีเลข315
มีไหม315
อุ้ย โอ้โห
มีแต่ 314
รู้สึก อ๋อ314 315ไม่มีแล้วอะไรอีกครับ
231
231รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วเนี่ย เลขไปแล้ว
มันไม่มีหมดแล้วลูกพอแล้วปะ
อ๋อ 213 <laughs> ข้างบน213ไม่มี231 อ่ะครับ เราก็เดินกันต่อนะครับผมจากโซน สนุกสนุกนะครับ ก็มาสู่โซน ของทานเล่นกันบ้างนะครับ โอ้โหนี่ดู วุ้น Nong Tham วุ้นไหม น่ากินมากเลยอ่ะ
ห้าแถมหนึ่ง
วุ้นชาววัง ว้าว
ชิ้นละ10 บาทเอาไหม
มีวุ้นมะพร้าว
เอาแค่3 ชิ้นก็พอแล้วมั้ง
อยากกินวุ้นอะไรเลือกเลย
เอาทำเอาไหนชี้ก่อน เอานี้เอานี้อันนึงค่ะ
นี่วุ้นอะไรอ่ะใบเตยเหรอ อ๋อใบเตยมะพร้าวอ่อนสีไหนอีก Nong Tham ครับ
ใส่ก่อนนะลูก
มะพร้าวนี่อันหนึ่งครับ
เราทำจะกินแล้วเหรอ
ทำเอาอะไรอีกอันหนึ่ง
เอาเนี่ยค่ะ เอาสีสีดีกว่าเอาสีสี
สี
อันนี้ให้
นี่นะครับร้านใบเตยชิ้นละ10 บาทนะครับ5 ชิ้นแถม1วุ้นเย็นๆ แล้วเราก็ได้มาแล้ววุ้น มีหลายรสเลย ไปดูกันต่อครับลูกชิ้น
แล้วลูกกินไม่หมด
ไม้ละ10 บาทโอ้ลูกชิ้นจัมโบ้
เอาสัก2 ไม้ค่ะ
ชิ้นใหญ่เลย
ไม่เอาน้ำจิ้มค่ะ
ไปดูกันต่อเลยกว่านะครับมีอะไรบ้าง ตรงนี้ลูกชิ้นไม้ละ5โอ้โห ผักบุฟเฟ่ นี่เราก็เดินมาครบรอบหนึ่งแล้วนะครับผมรู้สึกว่าทางขวาจะมีโซนที่เราไปต่อได้อีกนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอสตรอเบอรี่นะ จะ ทางขวาจะมีโซนที่เราไปต่อได้อีกนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่ออีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ นะครับผม เมื่อกี้แวะไปทาน เย็นตาโฟมานะครับก็เดี๋ยวพาลุยต่อนะครับก็ปรากฏว่า คนตอนนี้นะครับเริ่มเยอะแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงเวลา 5 โมงเย็นๆแล้วนะครับ ก็โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ เน้นขายของนะครับขายอาหารเยอะจริงๆครับที่นี่ โอ้ไอติม <laughs> ก็เดี๋ยวพาเดินเที่ยวชมนะครับ ไม่รู้ว่างาน จะไปสุดที่ไหนนะครับแต่รู้สึกว่าพ่อค้าแม่ค้า ค่อนข้างเยอะ โอ้โหนี่เพียบไปหมดเลยนะไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ซ้ายขวา โอ้เดี๋ยวก็ร้านก๋วยเตี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมเดินไปทางนี้ก่อน โอ้โหร้านนี้เย็นตาโฟเครื่องแน่น เครื่องเต็มตู้เลย จะบอกว่าเดินเพลินครับลืม Nong Tham เลย <laughs> เร็ว Nong Tham เร็ว อ่ะ ทำหาพ่อเหรอ โอ้นี่ พอตรงไปสุดนะครับขวามือก็จะมี ทางที่เราออกไป เล่นสวนสนุกเด็กนะครับ ก็เดี๋ยวพา Nong Tham ไปเล่นสวนสนุก เด็กว่ามีอะไรเล่นบ้าง คนเริ่มแออัดกันแล้วครับตอนนี้ แต่ยังมีที่ให้เดิน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าครับขวามือ <laughs> ไป
เอาเล่นของเล่นไหม
นี่เป็นการโชว์ครัวตั้ง
เวทีใหญ่มากเลยค่ะขอบพระคุณนะคะเวทีไฟเสียงด้วย แล้วเอาเพลงแล้วเดี๋ยวจะถึงต้องตามเลยนะ
โอ้โห
ขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
โซนเด็กๆนะครับตอนนี้ก็เปิดบริการเต็มที่แล้ว นี่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ คันเล็ก อันนี้ไม่ได้หรอก Nong Tham ขามขี่ไม่เป็นอันเนี้ย อันนี้ก่อน อ่ะ เล่นอะไรชิงช้าสวรรค์เหรอ โอ้ ขับไปเล่นชิงช้าสวรรค์ปะ นี่เราก็มาอยู่ที่บ้านลมนะครับ ก็พาทำมาเล่นที่ ไปไหนแล้ว
โอ้โห ขอบพระคุณมากเลยนะคะ บอกว่าขยับมาตรงนี้ ไม่ห้ามเพลงช้าใช่ไหมอ๋อเพลงช้าไม่ห้ามจะบอกว่าโอ้โหผลงานเพลงนี้นี่โด่งดังมากและเป็นอมตะมากไปที่ไหนก็มีแต่คนขอผลงานเพลงนี้โอ้โหท่อนมันโดนมากนะโดยเฉพาะท่อนนี้ งับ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  คนละเพลงเหรอ คนละเพลง จ้า ว่าไงพี่สมชายว่าไงนะ เอาไม่ใช่เต๋า ตาโดนอะไรมาตามโดนอะไรมาครับ เอาเป็นสี นึกว่าโดนต่อยมา
เอ้ อันนี้ ครับผมก็สำหรับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศงาน กองทัพนะครับ ที่จัดที่หนองตะเคียนนะครับตำบลสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็มีของน่าเที่ยวนะครับน่ากิน มากมายนะครับ ก็คุณผู้ชมนะครับก็สนใจนะครับมาเที่ยวได้นะครับที่ หนองตะเคียนนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับพวกเรานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ